สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพระที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาทองคำสปอตเมื่อวานถือว่าเคลื่อนไหวผันผวนทีเดียวนะครับผลการประชุมเฟดเนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงไปต่ำสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะแล้วก็ทำให้ปิดตลาดกลายเป็นปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ผลการประชุมเฟดก็คือมีมติตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิมนะคะ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของมาตรการ คิว อี หรือมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณเฟดก็ประกาศนะคะว่าจะเพิ่มวงเงิน ที่จะปรับลดเป็น สามหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อเดือนจากเดิม หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือนดังนั้น เฟดก็จะยุติมาตรการ คิว อี ในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าค่ะ ส่วนเรื่องนโยบายอัตราดอกเบี้ยนะคะเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยปีหน้าถึงสามครั้งก็ถือว่าเร็วขึ้นนะคะจากเดิมบอกว่าปีหน้าจะขึ้นแค่หนึ่งครั้ง ก็สะท้อนให้เห็นว่าเฟดเร่งปรับดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ราคาทองคำปิดตลาดเพิ่มขึ้นมาได้นะคะปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์เพิ่มขึ้น หก ดอลลาร์หลังจากที่ตอบรับทางลบนะคะการที่นโยบายการเงินของเฟดเนี่ยคุมเข้มมากขึ้นในปีหน้าแล้วค่ะ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมช่วงเย็น สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทลดลง สองร้อย บาทค่ะเงินบาทเมื่อวานทรงตัว ปิดที่ สามสิบสามจุดสี่สอง บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ สำหรับตัวเลขอันนึงที่ทำให้ราคาทองคำอาจจะ ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะยอดค้าปลีกของอเมริกาเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ต่ำกว่าที่ประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขยอดค้าปลีกถือว่าสำคัญเพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกาถูกขับเคลื่อนจากการใช้จ่ายเป็นหลักนะครับ สำหรับ ประเด็นที่ต้องติดตามคืนนี้ต้องบอกว่าหลายประเด็นเหมือนกันนะคะมีการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี อาจจะยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินนะคะเศรษฐกิจยูโรโซนเนี่ยฟื้นตัวอาจจะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะแต่ว่าไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้น นโยบายการเงินที่จะคุมเข้มน่าจะเห็นเกิดขึ้นในปีหน้า ส่วนสหรัฐอเมริกาจะประกาศตัวเลขเศรษฐกิจเยอะทีเดียวนะคะเจ็ดตัว ให้ความสำคัญก็คงเป็นจำนวนผู้ขอสมัครว่างงานนะคะตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสองพัน รายเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน รายนะคะก็ตรงนี้ถือว่าสำคัญสะท้อนถึงตลาดแรงงานสหรัฐอเมริกาแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนตัวเลขต่ำกว่า สองแสน รายก็ถือว่าต่ำมีการอนุญาตก่อสร้างแล้วก็การเริ่มสร้างบ้านเดือนพฤศจิกายนนะคะตัวเลขตรงนี้น่าจะดีขึ้นเป็น หนึ่งจุดหกหก ล้านยูนิตแล้วก็ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านยูนิตค่ะ ส่วนตัวเลขอื่นๆอีกนะคะมีการผลิตภาคอุตสาหกรรมดัชนีการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียนะคะดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการนะคะให้ความสำคัญก็คือจำนวนผู้ขอการว่างงานเป็นหลักนะคะ ก็ ติดตามนะคะว่าตัวเลขตรงไหนอาจจะดีกว่าหรือแย่กว่าประเมินไว้เยอะก็อาจจะมีผลกับตัวเงินดอลลาร์แล้วก็ราคาทองคำได้ค่ะ สำหรับการประชุมธนาคารกลางยุโรปให้ติดตามการแถลงของประธาน อี ซี บี เป็นหลักนะคะเพื่อจะได้ดูถึงแนวโน้มการเงินของ อี ซี บี ในอนาคตว่าเป็นยังไง ถ้าเกิดส่งสัญญาณคุมเข้มเงินยูโรอาจจะแข็งค่าขึ้นนะคะอันนี้อาจจะส่งผลบวกกับทองได้บ้าง แต่ก็อาจจะต้องติดตามประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนแนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวลักษณะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้นะคะน่าจะมีแรงซื้อต่อเนื่องและทองคำอาจจะถูกความน่าสนใจในเรื่องเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันอัตราเงินเฟ้อได้นะคะมันก็เลยประเมินว่า ในส่วนของแนวต้านอาจจะให้ไว้ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์นะคะส่วนแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะโอกาสกลับไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์น่าจะน้อยแหละนะคะ ราคาทองคำตอบรับประเด็นเรื่องผลการประชุมเฟดไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนประเด็นเรื่องเงินบาทนะคะมองว่าอาจจะเริ่มเริ่มทรงตัวและอาจจะแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยเมื่อวานเงินดอลลาร์เริ่มอ่อนค่าลงแล้วนะคะตอบรับเรื่องผลการประชุมเฟดไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของเงินบาทนะคะอาจจะให้แนวรับประมาณ สามสิบสามจุดสามศูนย์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสามจุดหกศูนย์ บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ